พาคุณผู้ชมมาพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้าง ตอนนี้เนี่ยมีบางพื้นที่ที่เขาเปิดรับนักท่องเที่ยวให้อยู่ในพื้นที่แซนด์บ็อกซ์นะคะ ล่าสุดก็มีหนึ่งความเคลื่อนไหวค่ะ ฝากฝั่งของผู้อำนวยการททท.สำนักงานเกาะสมุย บอกว่าการเปิดรับนักท่องเที่ยวแบบแซนด์บ็อกซ์ในครั้งนี้ นักท่องเที่ยวจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากสบคอนุมัติให้ สาม จังหวัดเปิดรับนักท่องเที่ยวรูปแบบแซนด์บ็อกซ์เพิ่มจากจังหวัดภูเก็ตได้แก่จังหวัดพังงา จังหวัดกระบี่ และจังหวัดสุราษฎร์ธานี เฉพาะพื้นที่เกาะสมุย เกาะพังงา และเกาะเต่า ซึ่งได้เริ่มให้นักท่องเที่ยวลงทะเบียนตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ สิบ มกราคมปีนี้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ต้องระงับการลงทะเบียน Thailand Pass และ Test and Go ทำให้นักท่องเที่ยวยกเลิกการจองห้องพักจำนวนมาก การที่สบคพิจารณาให้สามารถเปิดรับนักท่องเที่ยวในรูปแบบ Sandbox อีกครั้งจึงทำให้ผู้ประกอบการธุรกิจมีความหวังมากยิ่งขึ้นนะคะ ขณะที่นางสุภการยอดฉุนผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเกาะสมุย คาดว่าภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ จะเห็นตัวเลขการจองเข้าพักเกาะสมุยสูงขึ้น ส่วนรูปแบบการรับนักท่องเที่ยวแบบแซนด์บ็อกซ์ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอเกาะสมุยมีมาตรการให้นักท่องเที่ยวต่างชาติทุกคนจะต้องถูกตรวจด้วยวิธีการ อาร์ ที พี ซี อาร์ หากผลตรวจไม่พบเชื้อ นักท่องเที่ยวสามารถท่องเที่ยวได้ภายใน สาม เกาะนะคะ ประกอบไปด้วยเกาะสมุย เกาะพะงัน และก็เกาะเต่า จากนั้นนักท่องเที่ยวจะถูกตรวจหาเชื้อครั้งที่สอง ในระหว่างวันที่ ห้า และวันที่ หก ที่นักท่องเที่ยวพักบนเกาะสมุย หากพบผลตรวจไม่พบเชื้อในวันที่ เจ็ด นักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะท่องเที่ยวได้ตามปกติค่ะ
ผลดีต่อผู้ประกอบการคือคือจำนวนวันพักที่มากขึ้นนะคะที่วันพักเฉลี่ยเนี่ยจะมากกว่าคนไทยทำให้รายได้ต่างๆนะคะที่จะได้รายได้ทางตรงก็คือว่าจาก จากทางพาหนะนะคะแล้วก็ที่พักร้านอาหารนะคะแล้วก็ที่จะกระจายไปอยู่สู่ชุมชนนะคะมันก็จะมีโอกาสมากยิ่งขึ้น
ขณะที่นายรัชพรภูลสวัสดิ์นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุย อยู่ระหว่างประสานกับบริษัทประกันค่ะ เพื่อที่จะเปิดรับทำประกันให้กับนักท่องเที่ยว หากพบว่าติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะสามารถครอบคลุมค่าใช้จ่ายในวงเงิน หนึ่งแสน บาท ซึ่งจะทำให้นักท่องเที่ยวมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ต้องดำเนินการควบคู่กันไปในเรื่องของการป้องกันโควิด สิบเก้า รวมทั้งเศรษฐกิจเรื่องปากท้องในบ้านเรากันด้วยนะคะ
แต่มาเที่ยวสมุยแบบนี้นะครับ เราก็ไปสมุยพังงานเกาะเต่าเนี่ยโอ้โหสัปดาห์หนึ่งสบายๆเลยแหละ
อืมอยู่ได้
ค่ะ
จริงๆอยากอยู่สักสองสัปดาห์ด้วยซ้ำนักท่องเที่ยวบอกนะฮะสบายมา
ยาวๆอ่ะ ค่ะ ค่ะ
มามาแซนด์บ็อกซ์ที่นี่
ค่ะ
ค่ะ
นะครับน่าจะรับนักท่องเที่ยวได้มากยิ่งขึ้นแหละครับ
ค่ะ